จอยดีไม่มีพัง แถมราคาประหยัดตังค์และมีคุณภาพ โดยได้รับการการันตีจากนักแข่งระดับประเทศและลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้เลือกใช้ แนะนำเลยต้องร้าน X360 Shopping ลิงก์อยู่ด้านล่าง รีบไปซื้อให้ไวกันเลยครับ
เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับผมสำหรับช่วง review นักเตะครับผมก็คิดถึงกันหรือเปล่านะก็ช่วงนี้ทำทำไมครับผมก็มันที่ผมทำขึ้นมาก็เพราะว่าจะให้คุณผู้ชมที่เลือกซื้อนักเตะปีนั้นๆหรือว่านักเตะคนนั้นเลยอ่ะซื้อถูกเอ้ยว่าใช้แล้วมันจะเป็นไปตามที่ผมพูดเป๊ะๆหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยละกันแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมสรุปมาเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงและเหมือนกันกับทุกคนที่ใช้ นะครับผมก็หมดแล้วครับผมสำหรับคริสตศักราชของปี World Cup 06 เอ๊ะหรือว่าเหลือใครอีกก็ถ้าเหลือใครก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเหลือใครแต่ว่าตอนนี้เราก็เปิดคริสตศักราชมาแล้วก็คือช่วงของกองหน้าปี 14 Team of the Season นั่นเองนะผมก็อันดับแรกพูดถึงเซจิโอ กุนาเกโรก่อน ทำไมถึงเอาเซจิโอ กุนาเกโรมาทำคลิป review เอ๊ะมันต่างกับปี 14 หรือเปล่าต่างกับปี 11 หรือเปล่าต่างกันมากไหมต่างกันแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูในไฮไลท์กันแล้วก็ฟังผมบรรยายไปเพลินๆได้เลยครับผมแล้วก็ฟังบทสรุปตอนท้ายด้วยนะ ไปดูกันเลยครับผม บอกตรงๆนะครับผมนะว่าสำหรับเซอร์จิโอ กุนอาเกโรปี 14 Team of the Season เนี่ยมันไม่ใช่อาเกโรที่ธรรมดามากๆเพราะอะไรครับผมเพราะว่าเป็นอาเกโรที่ตัวเล็กแต่แม่งแข็งชีพหายโคตรแข็งผมกล้าการันตีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็คม คมกว่าเดิมอัปเกรดหลายเท่าเลยค่อนข้างที่จะถูกใจและชอบนะสำหรับกองหน้าสไตล์นี้ผมก็คือ เป็นกองหน้าตัวเล็กแหละแต่ว่ามีความเร็วและหาช่องได้ดีมากเช็คไลน์ดีมากคือแบบจังหวะไหนที่เซอร์จิโอ กุนอาเกโรอ่ะมันยืนล้ำหน้าใช่ไหมอาเกโรมันก็จะวิ่งถอยหลังกลับมาผมเพื่อที่จะรอจบสกอร์และก็เช็คไม่ให้ล้ำหน้าถือว่าเป็นอาเกโรที่แบบ หาช่องได้ดีกว่าเก่าแบบอัปเกรดหลายๆเท่าเลยนะครับนะแล้วก็ลูกปฏิกิริยาลูกเก็บตกอาเกโรปีนี้มันก็ดีมากขึ้นหลายเท่าเลยแล้วก็อาเกโรปีนี้ที่มันเด่นขึ้นมาอีกนะครับผมก็คือความเร็วที่มันเร็วมากขึ้น ก็คือว่าสังเกตได้เลยว่าอาเกโรแบบปี 14 เนี่ยหรือปี World Cup อะไรประมาณนี้หรือปี 11 เนี่ยความเร็วมันจะประมาณแบบ 79 78 80 อะไรประมาณนี้มันอยู่แค่นี้แต่ว่า speed ต้นมันเยอะอยู่นะก็โอเคครับผมแต่ว่ามันจะเร็วแค่ตอนออกตัวช่วงแรกแต่สำหรับอาเกโรปี 14 Team of the Season นี้ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าเป็นอาเกโรที่มีความเร็วถึง 83 แต่เวลาใช้จริงแล้วแม่งโคตรเร็วเลย speed ต้นก็ดีครับผมแล้วก็มีความอึดถึง 83 เพราะฉะนั้น การความเร็ว ในการวิ่งเนี่ยแทบจะไม่ตกผมกล้าการันตีแล้วก็จังหวะที่ผมคัดก็จะคัดจังหวะที่จบสกอร์นะแล้วก็จังหวะที่เบียดปะทะกองหลังนะกองหลังส่วนใหญ่เบียดแม่งแทบไม่ลง คือถ้าจะเบียดมันลงจริงๆผมก็แนะนำให้เอาแบบ เอาไม้หน้าสามฟาดไปที่หลังขาไม่ก็กระโดดถีบย้อนหลังแม่ง <laughs> ไม่งั้นแม่งไม่ล้มจริงๆผมกล้าการันตีมากๆผมนะสำหรับกองหลังที่ตัวใหญ่ๆแล้วเจอกับอาเกโรเนี่ยผมว่าเบียดค่อนข้างยากนะแต่ถ้าสมมุติเจอกองหลังที่แบบ ตัวเร็วๆมีความเล็กเข้าปะทะดีอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้อาเกโรเซได้บ้างแต่ส่วนใหญ่อาเกโรแทบไม่ร่วงเลยอะคือมันโกงโกงอะคือคุณผู้ชมต้องลองใช้เองนะมันดูแบบโกงโกง และแถมอีกอย่างนักเตะคนนี้มันค่อนข้างที่จะใช้ง่ายด้วยนะครับผมนะเพราะว่าเป็นนักเตะที่แบบหาช่องก็ดีความเร็วก็มีล้มก็ยากคมก็คมคือมันแบบ มันเล่นง่ายนะครับผมนะ ถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นง่ายมากๆอีกคนนึงเท่าที่ผมใช้มานะครับผม ก็จังหวะนี้อาเกโรก็ชิป โกก็อะไรของเขาก็ไม่รู้ <laughs> ก็อาเกโรอย่างที่ผมบอกนะผมว่าจบสกอร์ดีทุกรูปแบบแต่ว่าลูกปั่นเนี่ยถามว่าจบสกอร์ได้ไหมมันได้นะแต่ว่า คือเวลาใช้อาเกโรปีนี้เอาจริงอาเกโรมันจะแบบหาช่องดีเกินจนแบบมันวิ่งกระชากทำให้กองหลังหลุดและส่วนใหญ่คู่ต่อสู้อ่ะก็จะเอาผู้รักษาประตูออกมานั่นเองนะครับทำให้มีโอกาสได้ยิงไกลหรือว่าได้โอกาสได้ล็อกหลบโกลและยิงแล้วก็สามารถฝึกชิปได้นี่ก็คือ อาเกโรมันเด่นตรงนี้นะฮะผมแล้วก็จังหวะนี้นะผมก็งงนะเขาเป็นคนอังกฤษจริงหรือเปล่าแต่ว่าชื่อเขาเขียนว่าลุงเกาก็น่าจะเป็นคนไทยมั้งฮะ เขาก็ทักแชทผมมาผมก็ตอบเขากลับไปผมก็งงเขาเป็นใครอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมก็ตอบกลับไปกลับมาผมเดี๋ยวผมก็จะให้ดูไฮไลท์อะไรแปลกๆนิดนึงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าคุณผู้ชมเคยเจอปัญหาเคสนี้หรือเปล่าถ้าเคยเจอก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะผมนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมจะได้หาทางแก้ เพราะว่าไอเหตุการณ์เนี้ยผมเพิ่งเคยเป็นครั้งแรกๆไงผมเลยไม่รู้เนี่ยนะสังเกตว่าผมเล่นอยู่เรื่อยๆนะค้างเลย แล้วมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับผมจังหวะนี้ผมก็ เป็นอะไรว่าผมก็นึกว่าเน็ตมันกระตุกหรือเปล่าผมก็เลยปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยสัก5นาที10นาที20นาทีอย่างเงี้ยผมทนไม่ไหวไงผมก็เลยต้องออกเกมเลยเพราะว่ามันค้างอย่างเงี้ยนะฮะ คือเอาจริงนะถ้าสมมติผมไม่ตัดคลิปให้คุณผู้ชมดูเนี่ยความยาวที่ผมรอประมาณ22นาทีนะฮะ โอเคผมจังหวะต่อไปนะไม่ต้องมา <laughs> พูดพร่ำทำเพลงก็ถ้าใครรู้ปัญหาก็ช่วยบอกด้วยนะผมจังหวะนี้อาเกโรก็ฉกบอลได้ครับผมก็คืออาเกโรเนี่ยถ้าสมมุติกองหลังคนไหนที่ทำการครองบอลอยู่แล้วคิดจะโชว์ acting เนี่ยอย่าคิดซะดีกว่านะผมเพราะว่าอาเกโรเนี่ย จุดเด่นของแม่งคือแม่งขยันไงมีความอึดเยอะนะแล้วก็ ขยันไล่บอลเข้าปะทะเอี้ยงบอลได้ดี คือตอนนี้ผมก็รู้สึกไม่แปลกใจนะทำไมเฟอร์นันโดตอเรส09ราคามันถึงตก เพราะได้ใช้เซอร์จิโอกุนอาเกโรเนี่ยแหละครับผมจังหวะนี้อาเกโรก็โยกหลบแล้วก็ยิงแล้วก็จุดเด่นของอาเกโรอีกเรื่องหนึ่งคือปีนี้มันเป็นปีที่อัปเกรดแบบ อัปเกรดเกิน 14+5 แน่ๆเรื่องนี้คือความคล่องตัวควบคุมบอลแม่งควบคุมดีมากสังเกตจังหวะนี้ผมซีดานเธอหลบมาแล้วก็ดูว่าผมกองหลัง เอาเซอร์จิโอกุนอาเกโรล้มยากมาก มันมีหลายจังมันมีหลายครั้งนะที่เวลาผมใช้แล้วอะโดนกองหลังปะทะประมาณ3คน4คนอาเกโรแม่งไม่ร่วงแต่จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่แบบยิงไม่เข้านะมาล่อเป้าก็โดนเบียดขนาดนั้นก็ไม่แปลกใจนะผมแต่ว่าจังหวะนี้ผมคัดให้ดูนะเพื่อเป็น หลักฐานที่ยืนยันนะว่าอาเกโรมันแข็งแกร่งจริงๆปีนี้คือค่าแข็งแกร่ง และสมดุลมันอาจจะไม่ต่างกับปี 14 มากครับผมแต่เวลาใช้แล้วแม่งแข็งแกร่งกว่าเยอะ คือผมไม่เคยใช้นักเตะที่มันตัวเล็กแล้วมันแข็งแกร่งขนาดเนี้ยคือเมสซี่อ่ะค่าพลังมันก็ดีนะแต่ว่าผมว่าเมสซี่แม่งสู้อาเกโรไม่ได้เรื่องความแข็งแกร่ง เอาง่ายๆคือความดื้อแม่งอ่ะแล้วก็การยิงไกลของอาเกโรในทีเด่นมากครับผมคือยิงหลังเท้าได้โคตรมันบอกเลย นะก็ประมาณนี้ผมสำหรับเซอร์จิโอ กุนอาเกโรหา <laughs> วันนี้ก็มาบรรยายนะว่าอาเกโรปีนี้มันเป็นอาเกโรที่อัปเกรดข้อที่มันดีๆแล้วอ่ะให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมนะแล้วก็ช่วงหลังๆนี้ก็ อยู่ดีๆคู่ต่อสู้เขายืนนิ่งๆยังไงก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าผมก็ทำหน้าที่ในการ review อาเกโรต่อไปนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมนะเพื่อนๆชอบก็สามารถซื้อมาใช้ได้ผมในราคาประมาณ7ล้านถึง8ล้าน นะฮะ ผมก็กล้าการันตีนะว่าแม่งคุ้มเกินอ่ะคุ้มเกินไปครับผมเพราะว่า มันเป็นอาเกโรจริงๆนะปีนี้ผมค่อนข้างชอบนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะพยายามเก็บตังค์ซื้อนะฮะ <laughs> ถูกใจครับผมให้ไปเลย5ดาวบอกเลย ก็จังหวะนี้ก็เป็นลองจังหวะลูกสุดท้ายนะผมอาเกโรก็วิ่งกระชากผมสังเกตได้เลยว่ากองหลังของเขานี่บางครั้งก็หยุดไม่ก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สังเกตได้เลยว่าตามไม่ทันนะผมนะแล้วก็จังหวะนี้ก็เป็นอาเกโรยิงไกลครับผม ถือว่าอาเกโรปีนี้ผมกล้าการันตีว่ามันน่าใช้มากนะคือมันไม่ใช่แบบปี 11 มันไม่ใช่แบบปี 14ครับผมแต่ว่ามันเป็นปีที่อัปเกรดหรือมันเก่งยิ่งขึ้นหลายๆเท่าเลยหลายขุมเลยผมกล้าการันตีมากผมแล้วก็จังหวะนี้เป็นจังหวะลูกสุดท้ายก็ ให้ดูไฮไลท์เพียงประมาณนี้นะผมเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมตัดสินใจที่จะซื้อหรือไม่สำหรับนักเตะปี 14 Team of the Season อาเกโรครับผม <laughs> ตัดสินใจกันซื้อกันไหมเอ่ยครับผมก็สำหรับเซอร์จิโอ กุนอาเกโรปีนี้นะก็มันก็ คือครั้งแรกอะผมก็ดูค่าพลังนะเมื่อเทียบกับปี 14อะลองเทียบกันแล้วมันก็มีอันเน้นเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยมากกันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนี่ยครับผมแต่ว่าผมก็สงสัยเงี้ยแล้วผมก็ลองใช้ดูนะผมว่ามีผู้ใหญ่ใจดีส่ง <laughs> หลานไม่ review ผลปรากฏว่าโอ้โหคือแม่งเป็นอาเกโรตัวจริงๆเลยคือมันเป็นอาเกโรเวอร์ชันอัปเกรดของปี 14แบบเก่งอ่ะเก่งเลยอ่ะคือผมลองใช้เซอร์จิโอ กุนอาเกโรปี 14 บวก 5 แล้วเอาตรงๆนะไม่ได้อวยนะมันยังสู้ปีนี้แค่บวก 1 ไม่ได้เลยจริงๆครับผมสำหรับเซอร์จิโอ กุนอาเกโรปี 14 Team of the Season เนี่ย จุดเด่นคือแม่งคมเลยอ่ะคือคมมากๆนะแต่ว่าลูกปั่นอาจจะ ไม่ค่อยได้เด่นสักเท่าไหร่นะเพราะผมเองก็ไม่ค่อยจะยิงปั่นเท่าไหร่นะเพราะว่าเซอร์จิโอ กุนอาเกโรเนี่ยเวลามันหาช่องมันจะวิ่งแบบ วิ่งพิมพ์พรวดแล้วแบบหาช่องได้ดีมากนะแล้วก็แบบ โอกาสยิงไกลอย่างเงี้ยจังหวะยิงหลังเท้าอ่ะค่อนข้างเยอะแล้วแม่งก็ยิงหลังเท้าได้โคตรเทพและโคตรดี นะครับผมนะแล้วก็จุดเด่นของอาเกโรปีนี้คือแม่งหาช่องดีแบบดีแบบดีเลยอ่ะผมก็เริ่มไม่แปลกใจแล้วครับผมนะว่าทำไมเฟอร์นันโด ตอเรส 0908 ราคาตก เพราะไออาเกโร เพราะการหาช่องของอาเกโรแม่งแบบคือมันไม่ยืนอยู่นิ่งเลยนะผมสังเกตจังหวะในไฮไลท์ได้แน่นอนนะผมนะแล้วก็สำหรับอาเกโรทุกๆปีอ่ะ มันจะไม่ค่อยเร็วทำไมถึงไม่ค่อยเร็วเพราะว่า speed ต้นมันเยอะผมแต่ความเร็วมันก็ธรรมดาแต่สำหรับปีนี้ไม่ใช่นะผมสำหรับปีนี้ความเร็ว 83 speed ต้น 88 คล่องตัว 87 คือแม่งเร็วเยี่ยๆและเสือกคล่องครับผมปฏิกิริยา 85 แม่งไม่ยืนอยู่นิ่งนะเพราะว่าผมลองเอาอาเกโรเนี่ยเดี๋ยวผมจะ search ให้ดูเลยนะครับผมนะว่าอาเกโรทุกๆปีอ่ะส่วนใหญ่ค่าปฏิกิริยามันจะประมาณ 70 กว่าๆนี่แหละ มากสุดก็ 80 อะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าสำหรับเซอร์จิโอกุนอาเกโรปี 14 Team of the Season เนี่ยปฏิกิริยาถึง 85 เพราะฉะนั้นลูกแบบ ลูกนิ่งไม่พลาดแน่นอนเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าปฏิกิริยาแค่ 78 เท่านั้นเองนะครับผมนะและคล่องตัวสู้ปี 14 ทีไม่ได้แน่นอน ความอึดเนี่ยทีเด็ดมากผมวิ่งเล่นทั้งเกมอ่ะแม่งความอึดแม่งยังเหลือเกินครึ่งอ่ะและแถมอีกอย่างนะ เป็นแข็งแกร่งมากผมคือ แทบจะไม่ล้มเลยถ้าได้ดูในไฮไลท์คือแม่งแข็งแข็งกว่าปี 14 หลายเท่าหลายขุม แข็งแบบแข็งแข็งสัตว์เลยนะเพราะว่าในไฮไลท์ก็มีหลักฐานให้ดูยืนยันเลยนะผมว่ามันแข็งแข็งแกร่งมากนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือควบคุมบอล 89 ถ้าเทียบกับปี 14 มันแค่ 83 เองเล็กบอล 88 เพราะฉะนั้นเซอร์จิโอกุนอาเกโรปีนี้ถ้าพูดง่ายๆ มันก็คือเมสซี่ที่เล่น striker นั่นเองครับผมนะ เพราะว่าความเร็วที่จัดจ้าน speed ต้นที่มากขุมคล่องตัวที่เยอะปี๊ดเลยควบคุมบอลที่โคตรจะเยอะ สมดุลแข็งแกร่งดีมากจบสกอร์ พลังการยิงยิงไกลดีมากๆ เฮ้ยมันเหมือนผมจะอวยนะเว้ยแต่มันผมไม่ได้อวยจริงๆ ลองซื้อมาใช้ก่อน นะครับผมนะ แล้วค่อยมาพิจารณาเรื่องที่ผมพูดอีกทีแต่ผมกล้ายืนยันว่าซื้อร้อยทั้งร้อยแม่งคุ้ม และแม่งก็เป็นกองหน้าที่แบบทุกรหัสควรจะมีอ่ะมันเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนโดอย่างเงี้ยเมสซี่อย่างเงี้ยแม่งมีกันแทบจะทุกคน ผมคิดว่าเซอร์จิโอกุนอาเกโรเนี่ยก็ควรจะมีไว้นะครับผมขนาดนี้เป็น engine เก่านะ คุณผู้ชมก็ลองคิดดูเอาแล้วกันนะว่า engine หน้าจะเป็นไง และผมก็สัญญาด้วยว่า engine หน้าผมจะมาทำคลิป review อาเกโรอีกรอบนึงแน่นอนนะผมเพราะว่าติดใจมาก โคตรเก่งและถูกใจรักเลยจุ๊บหนึ่งที อ่ะจุ๊บที <laughs> สำหรับราคา 8 ล้าน ผมกล้าการันตีว่าซื้อยังไงแม่งก็คุ้ม แต่ถ้ามันราคาตกกว่านี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่ามันราคาตกว่ามันจะราคาตกอีกหรือเปล่า แต่ว่าซื้อตอนนี้ยังไงแม่งก็คุ้ม ผมกล้าการันตีจริง ๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผมนะ ถ้าอยากจะดูคลิปต่อไป ติดตามต่อไปก็กด Subscribe กันได้ แล้วก็ถ้ามีนักเตะ P14 ที่ตัวไหนที่แบบแจ่มๆ อยากให้ผม review ก็ส่งมาได้ทางเพจได้เลยนะครับผมใต้ description ได้เลยนะครับผมก็ไปแล้วบ๊ายบายครับผมพูดมากเกิน <laughs> แม่งโคตรเก่งอ่ะ ขออวยหน่อยเถอะวะ